ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าคนพอศึกษาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทุกคนแต่ละคนก็จะไปเจอ keyword ที่มันเราสนใจไม่เหมือนกันแล้วเราก็จะเข้าไปค้นคว้าเรื่องนั้นเยอะขึ้นก็จะเจอข้อมูลต่างๆที่เราไม่เคยรู้มากขึ้นนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับโลกเราแน่นอนแล้วก็ยืนยันครั้งสุดท้ายว่ายานลำสุดท้ายที่ถูกยิงแล้วตกที่อเมริกายิงที่ตกไปในฝั่งแคนาดาอันนั้นน่ะเป็นยานที่มาจาก ที่อื่นที่ไม่ใช่มาจากในโลกแน่นอนแล้วก็เขาต้องการมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เขามีตัวตนอยู่จริงนะครับแต่ว่า นาซาเขายังไม่ต้องการให้เราเห็นชิ้นส่วนเหล่านั้น
ถามถึงกรณีล่าสุดที่เหมือนกับมีผู้ชายคนขอนแก่นถ่ายบันทึกภาพไว้ตอนนี้มันเป็นกระแสโซเชียลอยู่เพราะว่าคนก็โต้เถียงกันว่ามันเป็น
ใช่ ฮะ
ยานอวกาศหรือว่าเป็นเครื่องบินกันแน่พี่พีทเห็นหรือยังครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับอันนั้นคือยิ่งกว่าใช่แน่นอนครับอันนั้นยิ่งกว่าใช่แน่นอนชอบมากๆอันนั้นใช่ แน่นอน
พี่พีทเห็น ยานอวกาศ UFO ต่างๆหรือว่ามนุษย์ต่างดาวล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ล่าสุด ล่าสุดน่าจะ2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ
ที่ไหนครับ
ที่กาญจนบุรีครับกาญจนบุรี
เป็นยังไงครับ
เขาแวะเวียนมาประเทศไทยเรา
โอ้ยมาบ่อยครับจริงๆมันมีบินอยู่ทั่วไปคือ ตัวยานเนี่ยจริงๆมันมีหลายทรงหลายรูปแบบถ้าเราเข้าไปศึกษานะครับ แล้วยานแต่ละยานเนี่ยเขาก็จะมี รังสี ถ้าเปรียบเทียบเป็นรังสีคล้ายรังสีไมโครเวฟที่เราใช้อุ่นอาหารแต่รังสีเนี่ยเขาจะพ่นเขาจะปล่อยมาเคลือบยานเขาเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เรามองเห็น ก็จะเป็นการพรางตัวซึ่งจริงๆแล้วมันมีบินอยู่ทั่วไปแต่มันเหมือนคลื่นโทรศัพท์คลื่นโทรศัพท์บางจุดมันมีหนึ่งขีดบางจุดมี5 ขีดใช่ไหมครับเหมือนกันเวลาที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือไอ้คลื่นนั้นอ่ะมันหายไประยะเวลาสั้นๆอย่างคลิปที่ผมเปิดให้ดูหรือคลิปที่จะเห็นทั่วๆไปบางทีเห็นยานลอยอยู่อยู่ก็แวบหายไปจริงๆมันยังอยู่ที่เดิมแต่ไอ้คลื่นรังสีเนี่ยมันมาเต็มบ้างมันมาไม่เต็มบ้าง
สำหรับคนที่แบบอ่ะจริงๆไม่เชื่อเนาะเรานึกภาพเหมือนในหนังก็ได้ที่เราเคยเห็นเกี่ยวกับหนังมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นไหมคะ
ไม่ทั้งหมด <laughs> แต่น่าจะประมาณหนึ่งใกล้เคียงซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลต่างๆมันก็ต้องมีที่มาเนาะต่อให้จินตนาการของคนที่ทำหนังอ่ะมันก็ต้องมีที่มาที่ไปของเขาแหละ ก็จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนตอนนี้มันเป็นกระแสที่มาแล้วอยากให้ทุกคนดูกระแส ศึกษาข่าวต่างๆอย่างมีสตินะครับแล้วก็ประเมินผลตามความรู้สึกความนึกคิดของตัวเอง เราก็อยากเชิญชวนทุกคนศึกษาคือถ้าชอบสนใจเนี่ยติดตามข่าวอย่างเดียวมันไม่สนุกครับเราสนใจอะไรเราเข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วก็เอามาประกอบกันแล้วก็ลองดูซิว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันได้ไหมนะครับ
พี่ต้องขออนุญาต
ถามนิดนึงว่าอยากจะเห็นก็คือเห็
ได้เลยปะคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ใช่ว่าออกไปยืนแล้วมันจะต้องลอยมาแต่ว่าเป็นจังหวะมากกว่าบางทีผมอยากถ่ายท้องฟ้าเล่นๆจะติดเขาก็ติดเลยนะครับบางทีก็
อ๋อพี่พีทเคยแบบว่า เล่นๆก็คือติดเลยเหรอ
ส่วนมากช่วงก่อนๆเนี้ยคือช่วงหลังเนี้ยผมถึงจุดที่ว่าผมไม่รู้สึกตื่นเต้นกับการเห็นแล้วเฉยๆก็จะมีบางวันที่แบบเห็นท้องฟ้าก็จะถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายแชะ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  แล้วพอว่างก็จะมาขยายดูก็จะเจอ ใช่
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพี่พีทศึกษามาเป็น10 ปีเราเลยมีจิตเชื่อมต่อกับเขา
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับไม่ถึงขนาดนั้นผมก็อยากให้ลงมาจอดข้างหน้าเหมือนกันนะแต่ผมทำไม่ได้นะครับอย่างเมื่อวานเย็นนี้ก็ เมื่อวานเย็นนี้ขับรถ วิ่งทางด่วนนะครับแล้วก็วิ่งมาทางตรงแถวท่าเรือครับก็เจอเมฆสีขาวเดี๋ยวส่งไปในกลุ่มให้ดูมันเป็นตัดกันเป็นตัว V ซึ่ง มันเครื่องบิน ไม่มีเครื่องบินที่ไหนบินมาแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้นะครับแล้วก็ จุดที่ตัดกันก็แปลกประหลาดอันนี้ก็ถ้าผมก็พยายามวิเคราะห์กันในทีมส่งไปเยอะมากๆก็สรุปแล้วเขาน่าจะลอยแล้วก็พรางตัวอยู่
ถ้าพี่พีทมีโอกาสได้คุยกับมนุษย์ต่างดาวอยากพูดอะไร
อยากว่าก็คืออยากให้เขาแสดงตัวให้ชัดเจนนะทุกคำถามจะได้จบไปแล้วก็บอกว่าถ้าจะมาช่วยโลกเนี่ยผมขอ3เรื่องคือคิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าเจอขอ3เรื่องเรื่องแรกคือขอยารักษาโรคขอให้เรามียา บางอย่างที่มันสามารถรักษาได้ทุกโรคทุกมนุษย์เราจะได้อยู่อย่างมีความสุขสักที2อยากให้เขาสนับสนุนเรื่องพลังงานอยากให้เรามีพลังงานที่มันไม่ต้องใช้น้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องมาต่อสู้กันไม่ต้องใช้แก๊สเราจะได้ทุกคนจะได้สบายตัว3อยากให้เขา ให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับอาหารที่มันเป็นอาหารสังเคราะห์หรืออะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์แล้วเราทุกคนไม่ต้องออกมาต่อสู้ทำงานเพื่อจะ1จะต้องมีเงินไปซื้อพลังงานมีเงินไปซื้ออาหารมีเงินไปซื้อยารักษาตัวถ้าเรามี3อย่างนี้ก็คือ ยา อะไรสักอย่างที่เป็นยาวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกโรค2มีอาหารสังเคราะห์ที่เราไม่ต้องทำงานเพื่อแลกกับเงินเพื่อเอาเงินที่ไปแลกกับอาหารแล้ว ก็คือถ้าเรามี3อย่างนี้ครบชีวิตของมนุษย์เราก็ไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรนอะไรมากเราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขและสงบขึ้นซึ่งที่ผมพูดเนี่ย ต่างดาวเขาคงใช้เทคโนโลยีนี้แหละที่อยู่ด้วยกันเขาคงไม่มาต้องเข้าครัวทำอาหารแบบเราเขาน่าจะมีอาหารสังเคราะห์มียารักษาโรคแล้วก็มีพลังงานที่เขาอยากจะใช้โดยที่เขาไม่ต้องไปปั๊มน้ำมันไม่ต้องไปซื้อแก๊สใช้
คิดว่าจะมีโอกาสนั้นไหมคะมันจะใกล้ขนาดนั้นไหมอ่ะ
ถ้าไม่ใช่รุ่นผมก็ต้องถ่ายทอดถึงรุ่นต่อไปว่าอยากให้ถ้ามีใครมีโอกาสได้คอนแทคผมอยากให้ส่งข้อมูลอยากขอข้อมูลแบบนี้จากเขา
พี่พีทครับผมขอย้อนกลับมากรณีของขอนแก่นนิดนึงจากที่พี่บอกว่าพี่พีทเคยถ่ายติดนะฮะมันเป็นลักษณะเดียวกับที่อยู่ขอนแก่นไหมครับพี่พีท
ไม่เหมือนครับ
อ๋อ
ไม่เหมือนของขอนแก่นนี่ชัดเจนมากๆนะครับ
คือมันลอยในลักษณะยังไงพี่พีทพอประเมินวิเคราะห์ได้ไหมฮะ
คือ UFO เนี่ยคือเครื่องบินทั่วไปนะครับเวลาที่เขาบินเนี่ยมันจะเขาจะบินระนาบเดียวกับพื้นก็คือ ก็คือขึ้นไปสูงแต่จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายหรือมุมใดมุมหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาบินเป็น เมื่อไหร่ที่เขาขยับซ้ายขวาโดยที่ไม่มีรูปแบบอันนั้นคือไม่ใช่เครื่องบินแน่นอน
คือไม่จะไม่มีแบบนี้
ใช่มันจะแบบถ้าอยู่เห็นมันเขาจะขยับไปทั่วๆ
แล้วจากที่พี่พีทดูทำไมถึงบ่งชี้ได้ว่าอันนั้นคือไม่ใช่เครื่องบิน100%พี่พีทมันมีความแตกต่างอะไรที่แบบ
คือลักษณะอย่างแรกเลยคือลักษณะการบินลักษณะการบินครับลักษณะการบินก่อน
รูปทรงรูปร่างนี่คือระบุได้เหมือนกัน
รู้สึก รูปทรงรูปร่างมีหลายหลายชนิดหลายแบบมากแต่ในกรุงเทพที่เห็นเนี่ยเกิน 70%เนี่ยจะเป็นทรงซิก้า
อืม
เป็นทรงซิก้า
ระดับความใหญ่ความกว้างมันขนาดไหน
ไม่เคยเห็นใกล้มากแต่ข้างบนสมมุติว่าเรานั่งอยู่เนี้ยเรามองขึ้นไปก็จากตาเราก็ยาวสักประมาณ 2-3 เซนแต่เขาก็อยู่ค่อนข้างสูงแต่ไม่ถึงกับ20,000 ฟีตหรอกครับอยู่ในระดับที่เครื่องบินบินได้เพราะว่าอย่าง F-22 ที่เขาส่งขึ้นไปยิงตกลงมาเนี่ย เขาต้องใช้ F-22 เพราะว่า ความสูงของยานที่ลอยอยู่ตอนนั้นอ่ะมันเลย20,000 ฟีตเครื่องบินธรรมดาขึ้นไปไม่ถึง
อืมโอเคสุดท้ายค่ะพี่พีค่ะด้วยความที่ มันต้องมีหลายคนแหละ ถ้ายังไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าก็ยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อใช่
พี่พีทอยากจะบอกอะไรคือหลายคนอาจจะมองว่างมงายหรือเปล่า
ซึ่งใช่ซึ่งสิ่งที่พี่เอาเนี่ยอาจจะมองว่าเออ
เพราะมันเหนือความคาดหมายอะไรเงี้ย
คือ ตอนนี้ผมเอาง่ายๆเลยนะครับกลับไปดูช่วงเดือนที่แล้วก็ได้เอาง่ายๆดูรายการมดดำ รายการแฉก็ได้เขาก็เอาเรื่องราวที่อเมริกาเนี่ยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า สิ่งมีชีวิตที่มีอยู่นอกโลกอะมีจริงเขาคือที่นาซาเขาเปิดตัวไปแล้วซึ่งอันเนี้ยถ้าพิมพ์เป็นภาษา อังกฤษได้ก็จะดีแต่ว่าถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วแปลใน Google นะครับกดมาจะเจอข้อมูลจาก NASA ว่าเขาประกาศแล้วว่า Official มันมีจริงแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันต้องใช้คำว่าเราต้องศึกษาไปด้วยกันเพราะว่ามันไม่มีหลักสูตรหรือไม่มีโรงเรียนไม่มีมหาวิทยาลัยไหนที่ให้ข้อมูลอย่างจริงจังผมก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ยังศึกษาอยู่แล้วก็ยังสนใจแล้วก็ศึกษาอย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
เขามักจะบอกว่าคนที่อัจฉริยะในโลกนี้นั่นคือมนุษย์ต่างดาว
ไม่มากก็น้อยอะเนาะอย่างเทสลาอย่างเงี้ย ไอน์สไตน์อย่างเงี้ยเขาจะเอาข้อมูลใดๆมาขนาดนั้นได้ยังไงซึ่งปัจจุบันมนุษย์ของเราก็ฉลาดแล้วนะเรามีคอมพิวเตอร์ช่วยด้วย มีอาจารย์ Google ช่วยด้วยเรายังทำเทคโนโลยีสู้ของ create อย่างเขาไม่ได้เลยเขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีมากกว่าเรา
อืมอ่ะด้วยความเอานี้เดี๋ยวขอแวะกลับมาที่บันเทิงนะพี่พีทนะด้วยความที่พอพี่ศึกษาเรื่องเนี้ยเป็น10 ปีอะคิดอยากจะสร้างหนังอะไรเกี่ยวกับเป็นเรื่องมนุษย์ต่างดาวแบบในเชิงวิทยาศาสตร์เชิงวิชาการอย่างเงี้ยมั้งไหมพี่
เออ ถ้าเป็นหนังเนี่ยมันจะต้องเป็น มันจะต้องเล่นถ้าจะทำโอเคถ้าทำเกี่ยวกับต่างดาวเลยเนี่ยมันจะต้องเล่นกับความเชื่อ เพราะมันคนไทยเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องต่างดาวเรามีเรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพ
เทพโอ้โหเยอะแยะเรายักษ์
อืม
พญานาคเรามีเรื่องราวเลยเยอะแยะมากๆจริงๆก็ มีทำโปรเจกต์ไว้เหมือนกันครับมีทำโปรเจกต์ไว้เหมือนกัน
อืม โปรเจกต์เกี่ยวกับหนังเหรอคะหรือว่าอุ้ย
ใช่ใช่ครับมีทำไว้เหมือนกันมี trailer อยู่มี trailer อยู่เหมือนกันทำไว้แล้ว trailer ก็มีอยู่แต่ว่า คิดอยู่แล้วก็คุยกันแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ทำยากมากเพราะเราอยากทำทุกอย่าง แต่ว่าถ้ามันเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยพอได้เช่น
อืม
ตอนนี้อาจจะพูดถึงนักเดินทางข้ามกาลเวลาตอนต่อไปเป็นมิติคู่ขนานตอนต่อไปอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
เมืองใต้บาดาลตอนต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของอะไรเงี้ยอันเนี้ยพอทำได้แต่ว่า
โอ้ยตื่นเต้นแล้วนะ
เราพอเราศึกษาเยอะชอบเยอะเราก็อยากเล่าเยอะแต่ในแง่ของคนดูเนี่ยเขาจะตามเราทันไหมและจะสนใจหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พี่
ใครแสดงนำดีคะ
พี่พีทเลยเป็นศาสตราจารย์ท่านหนึ่ง
<laughs> ไม่เลยต้อง โอ้ต้องเป็นอ๋ออันนั้นพอได้อาจจะต้องเป็นน้องๆน้องๆรุ่นใหม่ๆจริงๆจริงโอ้ยจริงๆผ่านแผนไปเยอะแล้วครับทำ
แพลนไปถึงไหนแล้วคุณพี่ เกี่ยวกับโปรเจกต์
trailer เสร็จแล้วครับ
กี่ปีพี่ที่แบบว่าเลิกโปรเจกต์นี้มา
โอ้ยทำมาหลายหลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
โอ้โหเราจะได้มีโอกาสได้ดูกันเร็วๆนี้ไหมพี่พี
จะ
เนี่ยพอพูดมาเนี่ยบอกสนใจเลยนะ
ตอนนี้ทำโปรเจกต์แต่ตอนนี้โปรเจกต์เป็นของน้องน้องน้องเซย่าน้องเซย่าเขาทำหนัง
น้องเซย่า
ใช่ใช่เป็น produce
เอ้า ลงมาดูแล้ว
เขาไม่ได้อยากแสดงนะเขาเป็นผู้สร้างเป็น produce
เบื้องหลัง
นั่นเหรอ
แล้วเขาก็ศึกษาเหมือนกัน
เออแต่น้องไม่ได้ทำเรื่องนี้น้องทำเป็นเรื่องวัยรุ่นทั่วไปก่อน แต่เรามีเวลามากกว่านี้เพราะตอนนี้ผมก็งานยุ่งอยู่เหมือนกัน
อืม
โอเคค่ะสุดท้ายค่ะพี่พีค่ะยืนยันอีกทีหนึ่งว่ามนุษย์ต่างดาวเขาไม่ได้มาทำลายโลกนะในมุมมองของพี่พี
ครับ ครับก็ท่านผู้ชมก็ที่ติดตามชมอยู่หรือมีความกังวลว่า มันจะ สิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกเนี่ยเขาจะมาทำอะไรโลกเราหรือเปล่ายืนยันตอนนี้ว่ายังไม่มีนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไปนานแล้วเราก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมี สิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์แบบเราเนี่ยอยู่ปะปนกับมนุษย์โลกเนี่ยหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็มีบางเผ่าพันธุ์ที่ อยู่บางจุดของโลกที่เราไปไม่ถึงอาจจะเป็นใต้ผิวโลกตรงกลางหรือจะมีที่อื่นๆอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ เราจะได้ข้อมูลใหม่ๆว่ามันมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์และไม่ใช่สัตว์ที่มาจากที่อื่นที่มาอยู่บนโลกเราอยากให้รู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ถึงโมเมนต์นี้มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปิดใจ ไม่ได้เปิดใจรับนะเปิดใจศึกษาว่า มันมีอะไรบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับทุกๆคนแต่ว่าถ้าสนใจจริงๆอ่ะศึกษาแล้วก็หาข้อมูลต่างๆเดี๋ยวนี้ข้อมูลทุกคนไปถึงหมดแล้วก็ ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าคนพอศึกษาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทุกคนแต่ละคนก็จะไปเจอ keyword ที่มันเราสนใจไม่เหมือนกันแล้วเราก็จะเข้าไปค้นคว้าเรื่องนั้นเยอะขึ้นก็จะเจอข้อมูลต่างๆที่เราไม่เคยรู้มากขึ้นนะครับ
อืม
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับโลกเราแน่นอนแล้วก็ยืนยันครั้งสุดท้ายว่ายานลำสุดท้ายที่ถูกยิงแล้วตกที่อเมริกายิงที่ตกไปในฝั่งแคนาดาอันนั้นน่ะเป็นยานที่มาจาก ที่อื่นที่ไม่ใช่มาจากในโลกแน่นอนแล้วก็เขาต้องการมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เขามีตัวตนอยู่จริงนะครับแต่ว่า นาซาเขาไม่ยังไม่ต้องการให้เราเห็นชิ้นส่วนเหล่านั้น
ทิ้งท้ายอีกสิ่งหนึ่งค่ะพี่พอมันมี UFO อย่างข่าวออกไปแล้วอะพี่รู้สึกว่า ภูมิใจไหมเพราะว่าหลายๆคน อ่ะเหมือนอาจจะว่าเอ้ยพี่งมงายนู่นนี่นั่นแต่พอมันมีหลักฐานมาอ้าวฉันไม่ได้โกหกหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือรู้สึกว่า ถ้าคนมารู้สึกว่าถ้ามีคนมาถามหรืออย่างมีวันนี้มีอย่างวันนี้เกิดขึ้นผมจะตอบทุกคนแบบไหนที่ให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกังวลมากกว่า
อืม
ยังไม่รู้สึกว่าดีใจแต่รู้สึกว่า สิ่งที่เรารู้อ่ะมันเยอะแล้วมันมากสิ่งเนี่ยแต่เราจะขมวดมายังไงอย่างที่ผมพยายามพูดว่าตรงนี้มันเป็นปลายทางเราจะขมวดยังไงให้ทุกคนเข้าใจแล้วมองเห็นอย่างที่เรามองเห็น